เป็นยังไงครับจวดหรือเปล่า นางเอก เดี๋ยว ท่านผู้ชมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเอาสักหน่อยโชว์สักหน่อย นางเอกไผ่เซลูนครับ จัดไปสิครับ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีผู้ติดตาม และผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ย่ำเทือกแปลงนี้นะครับ นี่ก็เวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ เริ่มลงมือ นี่สี แปลงนี้ สามเจ้า รวมกันแล้วน่าจะตกยี่สิบห้าไร่ได้นะครับ ว่าจะเสร็จทันหรือเปล่า ว่าทีมงานเรา รอน้ำนะครับเมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำเยอะรอให้น้ำยุบ นี่ถึงออกมาย่ำนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะทันมืดหรือเปล่า เนี่ยฝนจะลงอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาดูกันครับผมไปครับผม เราก็จะมาดูกันเลยนะครับ นี่วิ่งนี้ หลังบ้านนะครับเดี๋ยวกระโดดข้ามรางก่อน ปึ๊ด พลังเก่งกับอาจารย์รามนะครับ โซโล่อยู่ เดี๋ยวพาข้ามฝั่งมาดูน้องแซงฝั่งทางนู้นนะครับ นู่นทางนู้นเดี๋ยวผมเดินไปก่อน แบ่งกันไปนะครับเดี๋ยวจะเสร็จไม่ทันเพราะว่าใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นบ้างครับผมไปกันครับ เดี๋ยวจะพาข้ามมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้องแซงกับช่างเอกนะครับ อันนี้ก็น้องแซงนะครับ โน่เบาที่ไหนล่ะจวดเหมือนกันน่ะ ปาก เออเป็นยังไงครับจวดหรือเปล่า นางเอก เดี๋ยว ท่านผู้ชมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเอาสักหน่อยโชว์สักหน่อย นางเอกไผ่เซลูนครับ จัดไปสิครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ แปดเก้าไร่นะครับดูเนี่ยหนึ่ง สอง แล้วก็อันเล็กครับสองอัน เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวข้ามมาช่วยกันตรงนี้นะครับ ฝั่งทางนี้จะเยอะกว่า เดี๋ยวส่องดูประหลัดเทศถึงไหนแล้วโน่นประหลัดยังเสริงอยู่นู่นเลยครับ ข้างในนู่น ฝนก็ทำท่าจะตกนะครับ จะเสร็จทันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอ้ดูบรรยากาศแล้วนะครับจะรอดหรือเปล่าดูเมฆไหล โอ้โห ตกอีกแล้วมั้ง จะรอดหรือเปล่า เอาเร่งมือเข้าเร่งมือเข้า จัดไป จวด เรามาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนี่ลมมาแล้ว นี่จ่าน้ำข้ามมาแล้วนะครับ ข้ามมานี้แล้ว เมฆก็ไหลจะทันหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันเลย เอาเร่งมือเข้าทีมงาน เปียกแน่วันนี้ จัดไป ลุย ฝั่งนี้จะเป็นรอยไถไว้นะครับ เนี่ยมีรอยดันปราบนาไว้หน่อย ก็จะวิ่งไวไม่ได้นะครับมันโยกเขย่า ส่วนฝั่งนี้ครับรอยปั่น สนุกไปเลยสิ จวดเลย โน่น ปาด ถ้ามองดูอย่างนี้นะครับผมว่า เครื่องผลักเก่ง น่าจะมีปัญหาอะไรขัดข้องนะครับ ไม่วิ่งนะครับ เบาๆดูแล้วน่าจะประคองตัวนะครับ เฮ้ยข้ามไปแล้ว นี่ เพราะปกติจะวิ่งแรงนะครับดูแล้วเหมือนแบบ น่าจะเกิดปัญหาเอาฝนก็ลงไม่ได้แก้ว เอาให้ตายเหอะโรบิน เราจะกลับเข้าบ้านทันหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับผมขณะนี้ก็เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ ดู ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว แต่ยังทำงานได้นะครับยังไม่แรง ผมก็แอบอยู่ในร่มนะครับ หายเอ้ยควยแฉะแล้วมั้ง นี่จ่าดาม เสริมตรงนี้นะครับดันดินมาดูน้ำเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าไล่ดินมาจากหัวนู้นนะครับผม ออกนอกไม่ได้นะครับตอนนี้โอ้โหแต่แอบในร่ม ไม่ไหวครับไม่ไหว เดี๋ยวคันง่ามนะครับคันง่าม ดูนู่นนะครับน้องแทงลงไปดูอันล่างนะครับดูน้ำ ต้องขอโทษนะครับที่ผมออกไป ถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับฝนมันตก เดี๋ยวโทรศัพท์พังนะครับ ตังก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่เดี๋ยวต้อง ดูต้องซูมไปครับผม ดูน้ำเยอะ จะทันหรือเปล่าวันนี้ ตกแป๊บเดียวน้ำเต็มอีกแล้วครับดู นู่น นี่แหละครับผมที่ทีมงานเรารอ รอให้น้ำแห้งนะครับดูยันมืดยังไม่แห้งนะครับ ก็เลยย่ำอย่างนี้เลย เสร็จครับผม เราข้ามไปลุยข้างบนขึ้นได้เปล่า ไปครับน้องแทงขึ้น ได้เปล่า โอเคครับผมไปลุยนู่นเลยข้างใน ช่วยช่างเอกนะครับ นี่ก็ตีสักก็รวมในยี่สิบไร่นะครับเหลืออีกห้าไร่ ไปครับผมลุยต่อจวดเลย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้องแทงจะข้ามมาช่วย ฝั่งทางนี้นะครับ พอดีนาติดกันพอดีแล้วนะครับ ไม่ต้องโยกย้ายเดี๋ยวลัดมาตรงนี้เลย ข้ามป่ากล้วย เหลืออีกห้าไร่ครับผม อันนี้เสร็จนะครับโนนลงไปข้างล่างครับเหลืออีกแถวหนึ่ง น้ำมหาศาล นี่แหละครับผมก็จะเหลืออยู่ล็อกนี้ สองอันนะครับห้าไร่ ไม่ไหวนะครับ คงได้ถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับผมเพราะว่าฝนตกไม่หยุดครับผม ดูแล้วโห ไม่ไหวครับเสี่ยง โทรศัพท์พังนะครับแล้วก็เสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนด้วย เดี๋ยวผมจะขอตัวก่อนครับ เดี๋ยวรถสี่คันก็จะมารวมกันตัวกันตรงนี้นะครับ แต่ผมคงถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับผมรวมประหลัดอยู่บน สำหรับที่นี้นะครับขอฝากเพียงนี้นะครับผม สวัสดีครับ ไม่ไหวครับฝนตก กลับบ้านครับกลับบ้าน จัดไปครับ